งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจ ที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
สวัสดีค่ะครูชื่อยุพดีผู้รุ่งเรืองนะคะ ครูเกิด วันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2503 หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตประสานมิตร ครูก็สอบบรรจุ เข้ารับราชการครูเลยในปี พ.ศ. 2526 โดยทำงานครั้งแรกที่โรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมกรุงเทพ หลังจากสมรสกับอาจารย์ประยุทธ์ผู้รุ่งเรือง ก็ย้ายมาทำงานที่นี่นะคะ แล้วก็มาอยู่ที่บางเลนวิทยาเนี่ยตั้งแต่ปี 2527 นับถึงเดี๋ยวนี้ก็ 36 ปี นะที่มาอยู่ที่นี่ จากชีวิตความเป็นครูที่นี่ก็ ประทับใจนักเรียนนะคะ นักเรียนทุกคนน่ารักแล้วก็ ที่เด่นมากเลยคือ มีความจริงใจแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน ครูจะ บอกจะสอนอะไรเนี่ย นักเรียนจะรับฟังแล้วก็ไม่ดื้อ นะแล้วก็ ขยัน พอบอกว่า ให้มองอนาคตทุกคนก็เข้าใจ นะก็รู้สึกว่าเป็นความประทับใจ ที่ครูมีต่อโรงเรียนบางเลนวิทยา สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก่อนเกษียณ เพราะยังไงปีนี้เกษียณแน่นอนอายุ 60 แล้วนะแก่มากแล้ว นะหลวงก็ให้พักแล้วนะนั้นครูอยากจะฝากนักเรียนทุกคนว่าชีวิตต้องก้าวไป แต่จะก้าวไปยังไง ต้องก้าวไปอย่างมีคุณภาพนะเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ทำให้ชีวิตของนักเรียนเนี่ยไปสู่ทางที่ดีทางที่ถูกต้อง ทางที่เป็นมงคล ก็ ใช้สติปัญญาไตร่ตรองแล้วก็ก้าวไปก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนมีอนาคตที่ก้าวหน้าสดใส และก็ก่อนจะเกษียณก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆครูทุกท่านด้วย นะที่ ให้ความรักความอบอุ่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาก็อยากจะบอกณวินาทีนี้ว่ารักโรงเรียนบางเลนวิทยานะคะสวัสดีค่ะ
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไป
ที่ ฉัน ปฏิญาณ ฉันภูมิใจที่
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ทำ
ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร ใคร หนอ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนำพยุงศรีจินดา เกิดเมื่อพ.ศ. 2502 ที่จังหวัดธนบุรี ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือเขตบางบอนกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนวัดหนองแขม เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอก ภาษาอังกฤษ วิชาโท บรรณารักษศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สงขลา จังหวัดสงขลา เริ่มรับราชการ เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2528 ที่โรงเรียนสถาพรวิทยา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม และสอนอยู่ที่โรงเรียนนี้เป็นเวลา 8 ปี ในวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2536 ได้ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนบางเลนวิทยา สอนอยู่ที่โรงเรียนนี้เป็นเวลา 27 ปี จนเกษียณอายุ รวมอายุราชการ 35 ปี 3 เดือน 25 วัน ความภาคภูมิใจในการเป็นครูของครูก็คือการเป็นครูที่ดีของนักเรียน ครูมีคติพจน์ประจำใจคือ ปัญหาและอุปสรรคคือบทเรียน ความภาคเพียรคือความสำเร็จ สำหรับความรู้สึกที่มีต่อครูโรงเรียนบางเลนวิทยาก็คือ อยากให้ครูที่นี่อยู่กันอย่างเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง รักกัน เกรงใจกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เมื่ออะไรผิดพลาด ก็ให้โอกาสกัน แนะนำและตักเตือนกันได้ สำหรับนักเรียน ครูมีความรักและความปรารถนาดีให้กับนักเรียนทุกคน อยากให้นักเรียนได้รับความรู้ ได้รับเกรดดีๆ เมื่อจบการศึกษาแล้วประสบความสำเร็จและมีอนาคตที่ดี สุดท้าย ครูขอขอบคุณคณะครูโรงเรียนบางเลนวิทยาทุกคน ที่เป็นกำลังกายกำลังใจให้ในยามที่เจ็บป่วยและในยามที่ชีวิตมีปัญหา จะขอจดจำความดีและความรู้สึกประทับใจอันนี้ไว้ตลอดไป
เพชรน้ำหนึ่ง งามซึ้งถึงเป็น ยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดี มีหนึ่งในร้อยดวง ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัย รู้แต่ให้ไปไม่หวง เจ็บสวงดวงใจให้รู้ทน รู้เกินกล้ำ เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล
สวัสดีค่ะผอ.ชื่อ ดร.วันนี พิรมคำค่ะ ย้ายมาอยู่โรงเรียนบางเลนวิทยาเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2559 ค่ะ จนกระทั่งถึงวันเกษียณ 30 กันยายนที่จะถึงนี้ ก็เป็นเวลา 3 ปี 10 เดือนค่ะ ก็มีความภาคภูมิใจ ที่ได้มาเป็นผู้บริหารของโรงเรียนนี้ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผอ.เคยเรียนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ จบจากที่นี่แล้วก็ไปเรียนต่อโทค่ะ เมื่อมีโอกาสได้มาเป็นผู้อำนวยการก็มีความฝันว่าวันหนึ่งจะมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณในฐานะศิษย์เก่าของโรงเรียนบางเลนวิทยา ค่ะ ก็เด็กๆที่นี่น่ารักทุกคนก็จะเห็นว่าผอ.ก็ เมื่อเห็นเด็กๆผ่านก็จะยิ้มค่ะ เพราะว่าเด็กๆน่ารักแต่งตัวน่ารักหน้าตาสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ความประพฤติดีนะคะ มาอยู่ที่นี่ 3 ปี 10 เดือน ก็ได้พัฒนาอะไรไปหลายอย่าง เด็กๆก็คงจะได้เห็นนะคะ เมื่อผอ.เกษียณไปแล้วนี่ก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ วันหนึ่งหนูก็จะต้องเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้ ก็อยากที่จะให้สานฝันของผอ.เหมือนที่ผอ.เคยเป็นว่าเมื่อวันหนึ่งเรามีโอกาสที่จะมาตอบแทนบุญคุณ เราก็มาสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับทางโรงเรียน ก็อยากให้ เด็กๆทุกคนนะคะ รักนะคะถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเอง แล้วก็ พร้อมที่จะตอบแทนบุญคุณเมื่อมีโอกาสค่ะ
ต้องดีไม่ว่าจะเป็นขับถ่ายของเสีย
ในส่วนของคณะครูนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณคณะครูทุกคนนะคะที่
ขับถ่ายสารพิษออกจากร่างกายไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะอุจจาระนะคะจะดีได้ก็คือจะต้องกินอาหารแล้วก็ดื่มน้ำ
3 ปี 10เดือนที่ผ่านมาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
เยอะๆ
ไม่ว่าผอ.จะมอบหมายงานอันใด แม้ว่างานนั้นจะยากยิ่ง แต่ครูก็มีความอดทนตั้งใจ แล้วก็ช่วยกันทำนำพาไปจนกระทั่งโรงเรียนบางเลนวิทยามีชื่อเสียงติดหูไปถึงระดับประเทศนะคะ รางวัลต่างๆมากมายแม้แต่รางวัลพระราชทานเราก็ได้รับมาแล้วนะคะ ก็เป็นที่ประจักษ์นะคะ อาคารที่ หลายคนฝันมาหลายสิบปีก็คืออาคารโดม 60 ปี พ.ศ. 2562 ก็สำเร็จลงนะคะ ด้วยความร่วมมือร่วมใจของคณะครูทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะคะ ส่วนเด็กๆที่ผอ.จะเรียกว่าลูกๆทุกคนนั้นก็มีความรักนะคะ มีความห่วงใย มีความปรารถนาดีให้เสมอ แม้ว่าเกษียณไปแล้ว หากมีโอกาสที่ผอ.จะเข้ามา ดูแลหรือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อันใดก็คงจะเข้ามานะคะ ก็ผอ.เกษียณไปแล้ว ก็คงไม่ได้ไปอยู่ที่ไหน คงอยู่แถวๆบางเลน หากลูกๆเจอแม้ผอ.จะไม่สามารถจะจำได้นะคะ ก็อยากให้ลูกๆได้ทักทายนะคะ ในฐานะคนแก่คนหนึ่ง ยกมือไหว้ก็ยังดีนะคะ ก็ขอขอบคุณทั้งคณะครูและนักเรียน ที่ให้ความร่วมมือร่วมใจนะคะ เป็นครูที่ดี เป็นเด็กที่ดี จนกระทั่งผอ.ได้มีวันเกษียณในวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย